สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องพบกันวันที่ 11 พฤศจิกายน 2022 วันนี้พระศาสนจักรให้เราระลึกถึงท่านนักบุญมาร์ตินเดอตู พระสังฆราช คุณพ่อวิชัยรัญการนะครับได้นำ เอา มาประวัติของท่านมาแบ่งปันไว้ว่าดังนี้ก็บอกว่านักบุญมาร์ตินเกิดในปีค.ศ. 316 บิดาของท่านเป็นคนต่างศาสนาและเป็นทหารดูแลฝูงชน แต่ขณะนั้นประจำการอยู่ที่ ปันโนเนีย ประเทศฮังการีในปัจจุบันนี้ท่านนักบุญจึงเกิดที่นั่นต่อมาคุณพ่อของท่านถูกย้ายไปที่เมืองปาเวียอยู่ในแคว้นลอมบาร์เดีย ทางเหนือของประเทศอิตาลีที่นี่เองเมื่ออายุ15 ปีท่านนักบุญได้รับการคัดเลือกให้อยู่ในกองทหารม้าของจักรวรรดิประจำการที่ อาเมียนส์ ในฝรั่งเศส วันหนึ่งท่านขี่ม้า ผ่านขอทานที่กำลังสั่นเพราะความหนาวเย็นเนื่องจากเขาเกือบจะไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่ด้วยความสงสาร ท่านจึงตัดเสื้อคลุมของท่านเป็นสองส่วนและยื่นให้ขอทานที่ยากจนคนนั้นหนึ่งส่วนต่อมาในคืนวันนั้นเองพระคริสต์เจ้า ได้ทรงปรากฏองค์กับท่านโดยทรงสวมเสื้อคลุมนั้นเสื้อคลุมครึ่งตัวที่ท่านที่เหลืออยู่นั้น ถูกเก็บรักษาไว้เป็นเวลายาวนานในวัดน้อยของ แฟรงกิสคิง รู้จักกันในชื่อว่าเสื้อคลุมของนักบุญมาร์ติน หลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่นานนักมาร์ตินก็รับศีลล้างบาปและทันทีไม่ต้องให้ทหารม้ามารับใช้แล้วท่านก็เข้าไปเป็นศิษย์ของนักบุญฮิลารีพระสังฆราช ในขณะที่ท่านกลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่เมืองปาเวีย ก็ได้ทำให้แม่กลับใจ แม้ว่า พ่อของท่านยังคงเป็นคนต่างศาสนาอยู่ในช่วงเวลานั้นพวกถือนอกรีตอาเรียน ประสบความสำเร็จในการขับไล่อาจารย์ของท่านคือนักบุญฮิลารีให้ออกนอกแผ่นดินโกล ท่านจึงไปดำเนินชีวิต แบบฤาษีที่เกาะแห่งหนึ่งที่อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ในปีค.ศ. 361 ท่านพร้อมกับนักบุญฮิลารีได้ถูกเรียกโดยคำสั่งทางจักรวรรดิ ให้ ได้กลับไปที่เมือง บอลเทีย อีกครั้งหนึ่ง ทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆมีฤาษีจำนวนมากมาอยู่กับท่านและต่อมาก็ได้สร้างเป็นอารามฤาษีเบเนดิกติน ที่มีชื่อเสียงแห่ง เมือง ลีเกอร์ซึ่ง เป็นอารามฤาษีแห่งแรกบนแผ่นดินโกลที่นี่นักบุญมาร์ติน จะยอมออกจากห้องเล็กๆในอารามเป็นระยะระยะเพื่อเดินทางไปแพร่ธรรมทั่วภาคกลางและ ด้านตะวันตกของโกลซึ่งชาวพื้นเมืองเหล่านั้นจำนวนมากยังนับถือพระเทียม วันหนึ่งในคศ 371 ได้ถูกเรียกให้เข้าไปในเมืองตูในฝรั่งเศสและได้รับคะแนนเสียงอย่างท่วมท้น บังคับให้ท่านต้องรับตำแหน่งเป็นบิชอปองค์ใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างเปล่าอยู่โดยที่ท่านไม่ค่อยเต็มใจมากนัก การบริหารงานสังฆมณฑลของนักบุญมาร์ตินกระทำด้วยความหนักแน่นและยุติธรรมและด้วยความร้อนรนใหญ่หลวงที่จะชำระความเชื่อให้ถ่องแท้ เพื่อต่อสู้กับพวกนอกรีตสองพวกคือพวก ปริซิเลียน และอาเรียน ท่านดำรงชีวิตเรียบง่ายสุภาพถ่อมตนทำพิกรรมอยู่อย่างไรก็ดีเพื่อหลีก ให้พ้นจากความหลงไหลของตัวเองท่านได้สร้างห้องเล็กๆอยู่ในชนบทใกล้ๆซึ่งต่อมาไม่นานมีฤาษีอื่นๆตามมาอยู่ด้วยต่อมาที่แห่งนี้กลายเป็นอารามของ มาโมเตีย ที่ยังคงอยู่จนถึงทุกวันนี้นักบุญมาร์ตินแห่งตูสิ้นชีพเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน คศ 397 ท่านเป็นนักบุญองค์แรกของศาสนจักรตะวันตกที่ได้รับความเคารพนับถืออย่างกว้างขวางแม้ไม่ได้เป็นมรณสักขี โดยเฉพาะในยุคกลางท่านมีชื่อเสียงมากจะเห็นได้จากที่มีการสร้างวัดขึ้นมากมายโดยใช้ชื่อของท่านเป็นองค์อุปถัมภ์และชื่อเมืองจำนวนก็นำมาจากชื่อของท่านหลายแห่งหลายกัน พี่น้องครับนี่คือประวัติของนักบุญนะองค์หนึ่งนะ มี สิ่งที่น่าสนใจก็คือความเอาใจใส่การดูแลการให้พระพรพระเจ้าทำงานในตัวของท่านและแม้ว่าท่านจะ ไม่ได้เป็นพื้นเพมาจากความรู้เรื่องพระเจ้าแต่แรกแต่นั้นแต่ว่าในหัวจิตหัวใจของท่านพระพรพระเจ้าอยู่กับท่านแล้ว ในขณะที่ท่านเห็นขอทานกำลังหนาวเย็นสิ่งที่ทำก็คือแบ่งปันก็คือตัดเสื้อให้ ขอทานไปครึ่งหนึ่ง <laughs> นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นพี่น้องคำที่บอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำแก่ผู้ต้อยต่ำท่านทำกับเราเองเนี่ยคำของพระเยซูเจ้าเนี่ย ก็ท่านก็ปฏิบัตินะให้เห็นชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องเราก็อย่าลืมที่จะเรียนแบบอย่าง ชีวิตของท่านนักบุญในวันนี้ที่ท่านมั่นคงในความเชื่อมั่นใจในความรักของพระเจ้า และ ปฏิบัติชีวิตจริงต่อเพื่อนพี่น้องเพื่อนมนุษย์ที่อยู่รอบข้างท่านให้ ได้รับความ บรรเทาได้รับความรักได้รับพระพรจากพระเป็นเจ้าเช่นเดียวกันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอท่านนักบุญดูแลคุ้มครองและปกป้องพวกเราทุกคนนะครับให้เราเข้มแข็งมั่นคงในความเชื่อของเราด้วยเช่นเดียวกันขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด